สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับและช่องสะกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับจัดมาให้สองคู่ในนั้นอีกเช่นเคยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม วี ไอ พี รองรับนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างทีม เค อาร์ เรยาวิกนะครับทีมดังจากไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับโปกอนนะครับจากโปแลนด์ โดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับ ผลงานที่พบกันในนัดแรกเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่เอาชนะไปได้อย่างขาดลอยถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง นัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านสภาพความพร้อมนะครับทีมในนัดนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่าจะมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ
Okay.
ส่วนฝั่งทีมเยือนโปกอนนะครับกุมความได้เปรียบมาเยอะพอสมควรหลังจากที่นัดแรกนะครับถล่มเอาชนะ เค อาร์ ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง สภาพความพร้อมของทีมนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับคาดว่าเกมนี้จะมาเล่นในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับเจ้าถิ่น เค อาร์ นะครับนัดแรกโดนถล่มมาสเละเทะพอสมควรนะครับถึงแม้นัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านแต่การลุ้นเข้ารอบก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับเพราะว่าตามหลังอยู่ถึงสามเม็ดเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนบุกมาต่ออยู่ถึงหนึ่งช่วงตัวถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับสำหรับทีมที่เกือบจะเข้ารอบไปแล้วอย่างโปกอนนะครับผมแนะนำว่าคู่นี้นะครับให้อยู่ฝั่งบอลรองจะปลอดภัยกว่านะครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างดีล่ากอรินะครับจะเปิดบ้านพบกับ คู พี เอส เจ้าถิ่นนะครับนัดแรกบุกไปโดน คู พี เอส สอยมาถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับนัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านสภาพความพร้อมของทีมในนัดนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับโดยคาดว่าเกมนี้จะมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม นะครับฝั่งทีมเยือน คู พี เอส นะครับตัวแทนจากฟินแลนด์เกมเล็กแรกพวกเขาเปิดบ้านอัดดีล่ากอรี่ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับกลุ่มความได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโยนาเวติลี่นะครับที่บาดเจ็บเข่านะครับแค่รายเดียวเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นก็ฟิตพร้อมลงสนามทุกคนนะครับโดยเกมนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับเกมแรกดีล่ากอลิบุกไปพ่ายคูเบสมาก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับแมตช์นี้แม้ว่าจะได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแต่ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับเพราะตามหลังอยู่ถึงสองเม็ดนะครับ ขณะที่ทีมเยือน คู พี เอส เกมนี้นะครับถือว่างานไม่หนักเท่าไหร่นะครับเพราะมีตุนไว้แล้วสองเม็ดเรทราคาที่เปิดออกมานะครับให้เสมอทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับยอมรับว่าเป็นราคาที่เดาทางค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกนะครับผมขอแนะนำให้อยู่ฝั่งทีมเยือน คู พี เอส นะครับเพราะว่ามองว่าเกมนี้นะครับพวกเขาได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับมีตุนไว้ถึงสองประตูนะครับแค่บุกมาแล้วก็เน้นตั้งรับแล้วโต้กลับนะครับมีโอกาสทำประตูได้มากกว่านะครับสกิดลูกหนังวันนี้นะครับฝากไว้สองคู่นะครับมี เค อาร์ เรยาวิกนะครับกับ คู พี เอส นะครับ สะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ